แต่ยังได้ลุ้นอยู่ครับวายมาหน้าเต็มจังหวะนี้ลงมาไหม ลงมาไหมลงมาไหมลงมาไหมไหลไหลไหลต่อไหลต่อไหลต่ออยู่แต่ว่าไม่เห็นแววจะเข้าเลยว่ะ เฮ้ย yo what's up everyone สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพี่เบิ้มสล็อตอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเกมที่มีชื่อว่า Mahjong Ways สองนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นเองนะครับเส้นทางอย่างมาจองมาจอง พี จี อะไรก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้นะครับพี่เบิ้มก็มาในงบในทุน หนึ่งพัน บาทนะครับมาดูกันดีกว่าว่าพี่เบิ้มจะสามารถจัดการกับทุน หนึ่งพัน บาทนี้ปั้นให้มันถึง สัก ห้าพัน ละกันวันนี้นะครับผมก็ยังมาในสูตรเดิมอยู่เช่นเคยนะครับนั่นคือสูตร auto นั่นเองนะครับผม โอเคครับเริ่มกันที่ bet สิบ บาทไปเลยนะครับ auto สามสิบทีก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทถ้าเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับผมอ่ะ นะครับถ้าเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยมันก็จะอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ
东园一点红，
สามสิบบาทนั่นแหละโอ้สามร้อยพูดผิดเอ้ยมันต้องอย่างนี้ถือว่าเปิดหัวได้สวยครับ
五条，
ถือว่าเปิดหัวได้สวยถือว่าเปิดหัวได้สวย อืมเปิดหัวได้สวยอยู่ มาครับ
八万
กุ้มกลิ่มว่ะสี่สิบหกมา อย่างแจ่ม ต่อเนื่องครับไหลต่อเนื่องเลย
东园一点红，二条，
อืม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับยังปล่อยสบายๆชิวๆไปก่อน นะครับ มันไม่ค่อยแตกเลยเว้ยเบ็ดสิบอะ
五条，东园一点红，
อือมามันก็ต้องแบบมีแซมๆมาบ้าง นะครับ เฮ้ยหยุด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 โอ้โหไม่หยุดด้วยนะครับ scatter อืมหยุดเออเข้า feature สักทีนะครับเราต้องมาแบบว่าจัดเต็ม ยังไงมาจากเวรถ้าให้มัน คุ้มค่าเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง เข้า feature นะครับ
二条，
มาโอ้โหคูณสี่จัดไปครับผมห้าร้อยแล้วนะคูณหกมีไฟแถวสามแต่มันลึกไปหน่อย นะครับ ลึกไปหน่อย นะครับ
东园一点红，
四倍，
五条，
六倍，
八万，
十倍，
二条，
十倍。
Big win again นะครับสองร้อยสี่สิบเก้านะครับ ถือว่าเปิดหัวได้สวยพอสมควรนะครับ
两倍，
เปิดหัวได้สวยพอสมควร
五条，三筒，
四倍，两倍，
นะ
二条，
四倍，
五条，
六倍，
หัวได้สวยพอสมควรครับ
两倍，
อ่าวันนี้ ก็แจ่มเลยนะครับ
二条，
四倍，
รางวัลรวมทั้งสิ้น แปดร้อยสิบห้านะครับ มาจองเววันนี้ถือว่า มาดีนะครับมาดีลูกแมวเหมียวเลยแหละ ใช้ได้ครับ
二条，
两倍，
三筒，
三倍，
三筒，
五倍，
二条，
五倍，
八万，
五倍，
东园一点红，
两倍，
椰汁儿，
三倍，
东园一点红，
五倍，
五条，
五倍，
二条，
五倍，
八万，
两倍。
ต่อไปครับ bet สามสิบเลยนะครับ auto สิบทีครับลุย โอ้โหมาถึงก็เข้า feature หรือเปล่า
两倍，
五条，
三倍，
东园一点红，
五倍，没事啊，快点打噻。
ไปครับ auto สิบทีมาจองเว เป็นสี่สิบนะครับ
五条。
มา
八万。
โอ้โหหน้าเต็มมาครับสวยแล้ววายเข้าจังหวะนี้
全中。
สวยจะจัดลุยกันต่อเนื่องครับ สองร้อยยี่สิบหกนะครับ โอ้โหแล้ว scatter จะเข้า bet สี่สิบหรอ มาดิ
两倍，
二条。
ร้อยสามสิบหก มาครับ feature bet สี่สิบ
三红。
四倍，两倍，
二条。
四倍，六倍，两倍，
东园一点红。
四倍，六倍，两倍，
东园一点红。
四倍，哈哈，全中，六倍，
全中，
十倍，
五条，
十倍。
มา big win สามพันเจ็ดนะครับ โอ้โห มาแบบหน้าเต็มสุด นะครับ
两倍，
二条，
四倍，
五条，
六倍。
โอ้โห big win อีกแล้วนะครับผม สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ อือหือ ถือว่าตรงตามเกมที่กำหนดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับผมวันนี้แตกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อไป bet ห้าสิบ auto สามสิบทีลุยครับ แหม ชิวๆครับ วันนี้เอ้า เกิดอะไรขึ้นอยากให้หมุนธรรมดาเหรอ ได้หมุนธรรมดาสิบทีก็ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
二条，
两倍，哈哈，全中！
ว้าบ
三倍，八万，
ว้าบโอ้โหเก้าร้อยว่ะ มาว่ะ มาแล้วไหลต่อเนื่องว่ะ ไหลต่อเนื่องว่ะ big win อีกแล้วนะครับ น่าจะแตกหมื่นอยู่นะคลิปนี้เนี่ย ถ้าไหลไปเรื่อยๆนะครับ น่าแตกหมื่นอยู่ เราก็เล่น bet ร้อยเลยถ้างั้นนะ bet ร้อยตัวสามสิบทีนะครับ จะได้แบบ จะได้แบบว่าแจ่มๆ นะครับ อืมให้แจ่มๆหน่อย โอ้โห bet ร้อยเข้า scatter เหรอ ได้ลุ้นนะ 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 โอ้โห แต่ไม่เข้าเว้ย แย่นะครับ มาหลอกลวงกันอย่างนี้ แย่มาก ที่นายหลอกลวงเราอย่างนี้ What the fuck
东园一点红，
两倍，红中，
五条，
โอ้โห
东园一点红，
五倍，八万，五倍，
三筒，
五倍。
bet ร้อยไม่ค่อยแตกเลยนะครับ ที่ดูดู โอ้โห scatter มา scatter มาหน่อยเว้ย scatter มาหน่อยเว้ย โอ้โห scatter ไม่เข้านะ แต่ยังได้ลุ้นอยู่ครับ วายมาหน้าเต็มยังวันนี้ลงมาไหม ลงมาไหม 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 ไหลไหลไหลต่อ ไหลต่อ ไหลต่ออยู่ แต่ว่าไม่เห็นแววจะเข้าเลยว่ะ โอ้โห สิบรอบการหมุนสุดท้ายครับ มาดูกัน
二条，
โอ้โห วายหน้าเต็มสวยครับ ห้าร้อยสี่สิบ
全中
อุ่นแล้วหน้าเต็มต่อ ห้าร้อยห้าสิบห้า วายยังเข้าต่อเนื่องนะครับผม โอ้โห แต่ scatter ลงมาแค่ตัวเดียวเองนะครับ อาจจะแตกถึงหมื่นกันจริงๆก็ได้นะครับ คลิปนี้สำหรับมาจองเวนะ ลุ้นกันไปครับ ชิวๆไม่คิดอะไร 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 อ่า มา ร้อย
五条，
อื้อหือ ก็ bet ร้อยอยู่ดีนั่นแหละเล่น bet ร้อยอยู่ดีนะครับ มันหลอกลวงหรือเปล่า มันไม่ได้หลอกลวงไง มาดิ scatter เข้าครับผม แล้วยังมีแถมวายอีก โอ้โห หวานเจี๊ยบนะบอกเลย ยังไงก็ถึงหมื่นชัวร์ โอ้โห แล้ว scatter สี่ตัวนะ โอ้โห มันหลอกเรามานาน มันหลอกเรามานาน ลงไม่ลงสักที ตอนนี้มันให้ถึงสี่ตัวเลยนะครับโอ้โห ก็ถือว่าเพิ่มรอบการหมุนมาอีกสองก็ได้ลุ้นนะครับ โอเค โอ้วายเข้าแถวสองนี้ก็หวานอยู่แล้ว หวานเจี๊ยบพันเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้แต่วายนี้เข้าลึกไปหน่อย นะครับโอ้โห สวยอยู่ นะครับ Don't giving up, don't giving up, bro. Come on, man. โอ้โห แจ่มมาก แจ่มมากครับ
五条，
<coughs>
东园一点
อือหือ สวยครับ big win นะแตกหมื่นจนได้นะครับผมวันนี้ นะครับสองพันสองร้อยแปดสิบนะครับผม โอ้โห แจ่มแมวนะครับ
红
ว้าย
红
สวยครับ
二条，
สวยครับ
五条，
โอเค สวยครับ มา อีกหนึ่งรอบการหมุนครับ
二条。
ไม่ได้อะไรแหละ โอ้โห สวยงาม สวยงาม สามร้อยใช้ได้อยู่นะครับ It's not bad, bro. It's fucking good guy, man. จบนะครับผม โอ้โห มีแถมให้ด้วยนะครับ วันนี้ทุน หนึ่งพัน บาท ถือว่าแต่งมาค่อนข้างสวยงามพอสมควรนะครับผมวายเข้าอีกแล้ว พันเจ็ดร้อยสี่สิบ มันจ้าอะไรขนาดนี้นะครับ โอ้โห สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ สวยครับ อ่ะ สรุปผลนะครับวันนี้ ทุน หนึ่งพัน บาทแตกมาถือสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับผม โอ้โห บอกเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ อ๋อ สำหรับใครสนใจเล่นเว็บเดียวพี่เบิ้มนะครับ ผมลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับ สามารถเข้าไปสมัครสมาชิกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าใครไม่อยากเล่นตามก็สามารถรับชมเพื่อความบันเทิงได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ถ้าเอออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพี่เบิ้มด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าใครไม่สนใจอยากเล่นก็สามารถรับชมเพื่อความบันเทิงได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ